ขยะย่อยสลายนะคะ คือขยะที่ เน่าเสียและสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เช่น เศษผัก เปลือกผลไม้และใบไม้นะคะ แต่ไม่รวมถึงซากสัตว์ค่ะ
ขยะรีไซเคิลนะคะ คือขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ก็คือ เช่น กระดาษถุงพลาสติก กล่องนม UHT ยางรถยนต์ และพบเป็นส่วนมากใน3เป็น 30%ของส่วนขยะทั้งหมด
ขยะทั่วไป คือขยะที่เหลือจากขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิลและขยะอันตราย ซึ่งเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก และไม่คุ้มค่ากับการนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ถุงห่อขนม ถุงห่อลูกอม และ โฟมที่เปื้อนเศษอาหารเป็นต้น
ขยะอันตรายนะคะ คือขยะที่ปนเปื้อนวัตถุอันตรายค่ะ ซึ่งได้แก่วัตถุไวไฟ วัตถุมีพิษ วัตถุอันตราย ซึ่งวัตถุเหล่านี้นะคะ จะทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เช่น คน พืช สัตว์ ทรัพย์สิน หรือบุคคลค่ะ และเช่นได้แก่ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ เป็นต้นค่ะ